พาดูบรรยากาศฝนตก คน ฝนตกนะคะฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ฝนตกทั้งคืนเลยเนาะ เดินมาดูน้ำนะคะ บรรยากาศชุ่มฉ่ำมากนะคะตอนเช้านะคะ โอ้โห มาดูสระบัวของเราค่ะ สระบัวของเรา มันเป็นอย่างนี้ ดอกไม้ไม่มีเลยหรอกดูดิ โอ้โห ทุกคนดู มาดู สระบัวของเรา ฝนตกแล้วทุกคน ฝนตกนะน้ำไม่ขึ้น บรรยากาศตอนเช้านะเช้ามากนะวันนี้ ประมาณ 7:30 <laughs> เช้ามากนะคะ ถือว่าเช้า ดอกบัวนะเอาไม่ได้เลยทุกคน พาเดินรอบบ้านนะคะ รอบบ้านเนาะ ใส่ขาสั้นมา นี่เป็นหญ้าคานะ ไปทำหลังคาได้นะ หญ้าแฝกเนาะหญ้าคาหญ้า <coughs> ดูข้าวสิทุกคนไม่ได้กินไปอุ้ยบัวไปนู่นละนาข้าว โอ้ถ้าปลูกบัวในนาข้าวคงจะดีเนาะ บัวในนาข้าวนะคะ เรามาดูกล้วยนะ กล้วยอ่ะ จะเอาได้ไหมดูเอามีดมาด้วย นี่ไงกล้วยของเรานะคะ นี่นะคะ เราจะมาเอาหัวปลีเนาะอยู่นู่น ก็จะเอาไม่ได้เนาะ เราไปทำกับข้าวนะคะ เอาไปแกงใส่หมู โอ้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  มุดป่าอีกแล้วค่ะทุกคน ใส่เบ็ดนะ อะไรอะ หาที่ใส่เบ็ดแต่ยังไม่ใส่นะ ไปได้ไหมเนี่ยดูทุกคนสภาพนะคะที่เอจะเข้าไปนะ <coughs> ไป ฝนตกแล้วเนี่ย อุ้ยเสื้อเปื้อน ตื่นเช้ามาหากับข้าวนะคะทุกคน เอก็มาหา หัวปลีเนาะ หรือว่าดอกกล้วยนะคะดูมุดเข้ามาแล้วนะคะ โอ้มันสบายสูงเถอะ สูงจังทุกคน เอ๊ะจะเอาจังใดดอก จังใดมาจังใดบัดเอาก็เตี้ยแท้ ฉันมองไกลๆทำไมฉันแบบ ฉันน่าจะเอามือหยิบได้แต่ พอเข้ามาแล้วสิ่งที่เราคิดนะ ไม่ใช่แล้วค่ะ อันนี้สามารถเดินลัดกลับบ้านได้เนาะแต่ว่าไม่ได้ถางทำความ สะอาดนะดูดิป่านะป่าแบบทึบ เดี๋ยวเนาะเอ้าเมื่อกี้เรามองเห็นอยู่ไปไหนเนาะ ไม่ก็สับสนนะ ใส่เบ็ดตรงนี้ได้เลย ดูทุกคนนะฮะ เอาเมื่อกี้เอมองอยู่ไปไหนวะ เงียบเงียบเงียบ ว้าว นี่คืออะไร ความจริงใส่หนูแถวนี้เยอะมากนะมันจะเป็นคูสระนะ อุ้ยกล้วยนี่เห็นไหม ต้องมาสำรวจนะคะทุกคนดู คนเห็นกล้วยไหม นี่กล้วยมันสุกแล้วดู เราจะเดินไปดู <coughs> ทำไมเข้ามาไม่เอามีดเข้ามานี่ไงทุกคน คือยาวมากนะ ก็ขัวปีก็เอาไม่ได้นะ โอ้ใช่ นี่ก็จะเป็นข้าวเนาะนาข้าว ใกล้บ้านนะคะนาข้าว ของเราเองนะคะติดบ้านเราเลยนะคะ นี่ โอ้ยทุกคน ต้องเอามีดมาด้วยแล้วล่ะนะคะเดี๋ยวต้องกลับไปเอามีดก่อน สำรวจกันเนาะ ตรงนี้น่ะมันน่าจะเอาได้นะคะ ก็คือว่าเรามองมาไกลๆเนาะโอ้ยน่าจะเอามือแบบ ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้อะเตี้ยเกินอะเขา เตี้ยอย่างนี้วะ ทุกคนดู มันไม่ถึงอะแบบ ความคิดอะจะมาทำอย่างเงี้ย ก็ตายละ ความคิดกับสิ่งที่เป็นจริงนะทุกคน <laughs> ต้องเข้าใจนะเตี้ยนะ โอ้ยเตี้ยว่ะ สำรวจกล้วยนะเดี๋ยวเอามีดมาจัดการเลยฮะ จัดการแล้วโอ๊ยไม่ได้เลยทุกคน อันนี้คือการหาอาหารตอนเช้านะหาผักแล้วก็หา เมนูอาหารเนาะเราจะมาเอาไป <coughs> ฝนตกแล้วเนี่ย เอาไปแกงใส่หมูนะ เสียงก็ไม่ค่อยจะมีนะตอนนี้ งดใช้เสียง งดใช้เสียงสักระยะหนึ่งนะคะทุกคน เงียบไปก็อย่าว่ากันนะคะ ทำไมอ่ะ ปากจะขอพูด ใส่หมวกมาด้วยแล้วฝนตก ถ้าไม่เราไม่มาเข้ามาดูนะคะ เราก็จะไม่รู้เนาะว่ามีกล้วยมีอะไรหรือเปล่านะคะ เราปลูกไว้แล้วก็ อยากจะ สำรวจนะ ตลอดเนาะ มันเป็นอาหารนะคะ ไม่ใช่ปลูกทิ้งไปนะคะ ตรงนี้พี่เขาก็น่าจะมาตัด หัวปลีตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้ดีไงหนึ่ง ลืมเห็นแต่เอาไปได้ โอ้สูงมากนะ ดู ทุกคนดู บรรยากาศเนาะ สูงมากเลย สูงมากเลยนะคะ นี่กล้วยของเรานะคะ แล้วก็ ดูนะเอาไม่ได้สักอันนะ มาเสียเที่ยวแล้วค่ะทุกคน นะหัวปีก็ไม่ได้นะแต่ ว่า น่าจะเอาเบ็ดมาใส่ได้นะดูนะคะ สามารถมาใส่หนูได้นะคะตรงนี้เนาะ เนี่ยถ้ามีรูนะคะเราใส่เลยนะคะ เนี่ย กับดักหนูนะ สามารถใส่ได้นะ สำรวจดูแล้วนะคะ ว่าตรงนี้นะมันเป็นโพรงนะ ความจริงตรงเนี้ย ใช้โอ้ my god ที่เห็นฟองอะไรยิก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 นะ เหมือนจะเป็นปลาช่อนนะ ตรงนั้นแหละทุกคน โอ้ my god เสร็จแน่ๆนะคะปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บนะ นี่นะคะทุกคน น่าจะเป็นปลาช่อนนะลูกปลาช่อนเนาะ น่าจะโดนแล้วล่ะนะ ปลาก็ออกมาจากสระเรานี่เองนะคะจากสระเรานี่แหละนะ ไม่ใช่ฝนตกนะตรงนั้นเนาะ เราจะดูจากพื้นน้ำนะคะ นี่นะคะ ใส่รูได้นะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ ทุกคน ถ้ามีรูหรือว่ามีโพรงเนาะ นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะน่าจะเป็นทางเดินของหนูนะคะ เพราะว่าเราเคยใส่เนาะแถวนี้เราเคยใส่นะคะ จะเป็นรูคุกใหญ่แล้วแต่เนาะ นะคะแถว สระเราใส่ประจำเนาะแต่ว่า ถ้าพี่อยู่พี่ก็ใส่นะคะแต่ว่าเอไม่ได้ใส่เนาะ <coughs> นี่นะคะ ถ้าเราเอาหญ้าออกเนาะข้างในนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่หนูมันวิ่งเนาะ น่าจะมีหนูนะคะ ตรงนี้เนาะน่าจะมีนะคะ นี่นะคะบรรยากาศเนาะ มีบัวไปนู่นแล้วนะคะน่าจะปลิวไปเนาะ นี่ทุกคนนะคะ ว้าว นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคูสระเนาะ สระบัวนะคะ ส่วนมากหญ้าเยอะนะคะก็มันก็ เป็นเกษตรนะคะที่ปลิวลงไปแล้วก็ขยายพันธุ์เลยเต็มเลยนะคะปกติสระตัวนี้สะอาดมากนะคะ เอไปย้อนดูรูปที่เอเคยถ่ายเนาะแบบสระสะอาดมากค่ะทุกคนนะคะ แล้วนี่บ้านเอนะคะ คือมาสำรวจหา หัวปลีนะคะแล้วก็ เอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดูแล้วหลังฝนตกเนาะ นะคะ ผักนี่กินได้นะคะดิ กินได้นะ นี่นะคะ ว้าวนะคะ นู่นนะคะถ้าเอาได้เนาะ หมากบัวพี่น้องจ้าเต็มสาบ่มีปัญญาเอานะ ขันมีเรือสิลอยล่องลงไปผุนพี่น้องผุนลงไปผุนได้สาผุน หลายคักนะคะ แต่สาตัวนี้ปกติมันจะเป็นบัวแดงเนาะ เป็นบัวแดงส่วนมากนะคะแต่ก่อนเนาะแล้วก็ ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเลยเนาะว่าเราจะได้หมากบัวหรือเปล่านะคะ ไปด้วยกันตอนเช้านะคะมีเวลาเนาะ คือตอนนี้ยังไม่ทำกับข้าวนะคะ เรามาเอาอันนี้ไม่ได้นะคะ แต่ เราก็จะเปลี่ยนเมนูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอานะคะ <coughs> เอเดินดูหากับข้าวตอนเช้านะตอนเช้าเอก็จะไปหานู่นนี่นั่นนะคะ บางทีก็ตื่นสายตื่นเช้านะแล้วแต่นะคะ บางทีเราก็มีสายบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้เอก็ว่างนะคะ ก็ ทำ ปิดเทอมนะคะปิดเทอมว่างเนาะ ไม่ได้ไปไหนนะคะแล้วก็ไม่ได้เที่ยวด้วยเนาะ หน่อไม้มีไหมฮะ ปกติจะมีหน่อไม้เยอะนะคะตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นที่ของเราเหมือนกันนะคะทุกคนนี่เป็นสระเนาะ เป็นสระของเราเหมือนกันนะ <coughs> คือที่มันสองข้างทาง สองข้างทางนะคะยาว ยาวเลยนะคะ ก็มีขายบ้างเนาะขายให้เขาอยู่ด้วยนะคะญาติ ห่างๆเนาะเขาขอซื้อมาอยู่นะ แม่ก็เลยแบ่งขายให้บ้างนะ นี่ก็เป็นที่เราเหมือนกันนะแต่ก่อนเป็นคอกวัวนะคะตรงนี้เนาะ ที่พี่สาวนะคะ แต่นี้หญ้ามันรกมากนะคะ เนี่ยตรงนี้ทำคอกวัวนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านพี่เนาะ นี่ก็หลานมาอยู่นะคะเอ้าเลยนะคะ เรามาดูว่าเราจะ โอ้ my god นะคะนี่ก็จะเป็นต้นยูคาที่เอปลูกไว้เนาะนานแล้วนะคะ ปลูกตั้งแต่เล็กๆอ่ะทุกคนดูต้นนี้นะ ต้นนี้ใหญ่มาก ติดสายไฟนะ ขายบางทีขายต้นยูคาเนาะก็จะประมาณ2,000 บาทนะประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคน ดูไกลๆเหมือนจะเอาได้นะหมากบัวนะไม่ใช่แล้วเนาะ นะบรรยากาศนะคะทุกคนดูนะคะ ตอนเช้าแล้วหลังฝนตกเนาะดูข้าวกันโอ้ยนี่ไงหมากบัว นี่ไงทุกคน <laughs> นู่นเลยฮะโอ้ยเหมือนจะเอาได้อะแต่ว่ามันลึก น่าจะลึกแต่ตอนนี้มันไม่ลึกเนาะตรงนี้เราจะรู้นะมันเป็นพักเดินนะ โอ้โหอยากจะพายเรือเล่นจริงๆเลยทุกคน นี่นะคะ ฝนตกแล้วก็จะทำให้ข้าวที่เป็นรวงเนาะมันหนักรวงแล้วก็มันจะล้มนะคะ นะ เป็นผักบุ้งที่ยอดสวยมากนะคะนี่ สวยมากนะ แต่ไว้นี่แหละนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ คือเดินหาอะไรก็ได้ที่มันแบบ เราจะไปทำเป็นอาหารนะเพราะว่าไม่ได้ไปตลาดนะคะช่วงนี้ ก็คือว่า แล้วก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ข้าวแบบสวยมากทุกคนดูนะคะอันนี้เป็นข้าวนาคนอื่นเขานะเขตเราจะถึงนี่นะคะเขตเราจะสุดตรงนี้นะ สุดตรงสระตรงนี้นะคะ เขตเราจะสุดตรงสระนี้นะคะนี่เนาะ ให้ดูข้าวนะคะทุกคน